มาแล้วบางครั้งจังกวดเลยว่าอยู่นะ
สบายดีเด้อพี่น้องมึงดูปลาลุงเอ้ยอยากซอยเอื้อยกวาดเฮือน ฉันว่าหน่อยนี่ มาหามยับออกซะก่อนให้เอื้อยกวาดนั่น
เอาแล้วกันมาทำน่ะ
ลงซะก่อน
มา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 
ให้เพิ่นลองกวาดเบิ่งดูเอากวาดให้มันสะอาดเด้อ
กวด
เออโลดว่าซั่น เออผู้แวดแวดปลาลุงเอ้ยเฮียนกวาดเฮือนเอ้าปุกปกโลดใส่หัวเจ้าของบาดนี่ <laughs> บ่เป็นหยังเฮ็ดเอง
ไอ้หนู
มันยังบ่ทันได้ลงซ้ำหำ
หนูเขาเลยนี่ ไอ้หนูน่ะหนูเขาเลย
โอ้ย ความน่ารักของเพิ่นเป็นตาสั่งคือหยังนี่
เดี๋ยว
ถามปลาลุงดู
นี่หน่อย
ปลาลุงกินข้าวเช้าแล้วบ่กินข้าวกับหยัง พูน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 ไปแล้วพูน
ดีป่าลุงมื้อนี้ก็คนงามตำหมักแตงนี่เด้อจ้ะป่าลุง
ก่อน
แช่เบิ่งเด้อ แซ่บแน่นอน
กินเสร็จแล้ว ทิมทิม กินมันก็สมุยแล้วเป็นคืน เป็นชาม กินขึ้นก็สวยหนึ่ง กินมาถอยยัง ยังเนี่ยเอาเวทสา มันเคยไว้เป็นคนยังก็ น้องเคยแล้วที่ ไปใช้น้ำเตียงก่อนเตียงที่จะต้องคนหนึ่งไว้คนหนึ่งห้าคนเห็นบอก
ชี้มือดู
แช่เบิ่งดู ปลาลุงเอ้ย
คนนี้ไงเลย ตอนที่นี่ใช่บอก
แซ่บบ่ผิดพลาด แซ่บบ่ผิดพลาด เผ็ด
อย่าขึ้นหันอย่าขึ้นลงนอกนะชู นี่ จ้า
ใส่มันขี้ดื้อหน่อยใส่ บ่หัน
แค่ใหม่เลย
ใส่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 
แค่ผมจะเก่าพบกันหมดเลย
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับปลาลุงก่อน
สบายดีลูกสบายดี
สวัสดีป่าลุงเร็ว
สบายดีปลาลุงรอๆเห็นรอๆเห็นรอๆ
เอาแค่ก่อน
สบายดี สบายดีปลาลุงมาหามได้ปะนี่
ใส่เลย
ปลาแพ้ปลาแพ้มาหามแพงบ่ปลาแพ้เพื่อนนี่นะ ฮะ แพงเดี๋ยวแท้
มักหากินเขาเด้อ
เห็ดไปกินแล้วโอ้ยโอ้ย
โอ้โห โอ้นายถ้าบ่ตำใช่เนาะ
ไปกูยำเถอะ
ดีดเห็ด
สองสามสาวเพิ่นกับเบิ่งละครตอนเช้าปลาลุงเอ้ย้
โอ ยจะความเยอะ
น้องดีเขาคั่วตำหมักแตงปลาลุงเอ้ย
เลือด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 
โอเคพักยามันกินไปลูก
เลือดเต็มมือ
ยังน้ำยังนะ
ทำเฮาเลย
หามอยากกินน้ำบ่ เจ้าก็บ่ให้น้องแนะนำนะ
แล้วมากินเลยเนี่ย
กินรถแม่กินรถ
ไปที่น้องกิน
กินกิน จ้า
เบิ่งกินปลาตัวใหญ่เว้ย
ปั้นให้น้องกินอยู่บ่ข้าวโพดนะ
โพด เอาไว้นั่น
บ่แล้วข้าวโพดปั้นให้หลานๆกินอยู่บ่
เบิดเขาปั้นกระชามัน ตัดครึ่งหารกัน
ผักได้ข้างในอยากได้ผักกัน นั่นก็เอาเก็บขึ้นมาเด้อผักโหระพากับพี่ จะได้รับข้าวได้เนาะอันนี้ของผักบุ้ง โดย
มันมาเลยเนี่ย ปลาบ่ได้เด้อ เด้อ หาแม่กัน
โดยนั่งร่มกินปิ้งตับบ่ โอเค
น้ำก็คือขนาด
ปิ้งตับมานั่งนั่งนั่งห้องพ่อแล้วแม่ห้องพ่อดูห้องพ่อกินข้าวดู ห้องพ่อมากินข้าวในพานเด้อพี่น้อง ห้องพ่อมากินข้าวได้ลูก ห้องนะแม่ ห้องพ่อเข็มดู ห้องพ่อดาวดู โอ้ยอันนั้นบ่ห้องนะ
ภาษาเนี่ยก่อนนะ
ห้องพ่อดาวดูสบายดีปะลุงได้ยัง เฮ็ดได้ไหม สบายดีกินข้าวเด้อปิ้งตับตำบักถั่ว ตำบักแตง
ไปใส่ดู
เดี๋ยวไปจอบเบิ่ง มันดิบเนี่ยฮะ
มาแม่ปิ้งปลาน้ำบ่ปล่อยน้ำบ่นี่
เอาไปปล่อยไปแล้ว
เล็กหน่อย
ปลาตัวเดียว
เขาบ่กินบ่
เขากิน
เขาคอเขา
เขากล้องเขาพักไปแล้วเอาดิ
ใส่เล็กน้อยแนวมาผ่ากันไปตลาดมาเด้อพี่น้อง สบายดี
จังหน่อยได้จังหน่อยบ่ได้มีเงินทางจะเฮ็ดไหม ไม่ได้แม่ได้สิ ป้า
ถ้าเป็นตายนะ
นั่งลง ทางสิเว้านี่อย่าเฮ็ดแนวนี้นะหมูเจ็บ มาอย่าดื้อเด้อดื้อแล้วปลาลุงบ่แพงเด้อ
ให้
แม่บ่แพงเด้อนี่
ยุ่มตัวเองเบิ่งว่าเจ็บบ่
กัด ไปกินกับเนยไป จับเนยเด้อ เนยกัดน้ำเด้อ ให้เนยกัดน้ำอ่ะบอกเนยดูบอกเนยดูให้เนยมากินกับแตงกันเลย
เออเสาไปบ่งัว
มันไปได้งัวบ่งัวบ่เตะบ่
ขนาดว่ากินหยาหยาตัวนี้นะ
อืม
กินหรอกมั้งกินได้ลูกจับ
มันหยามานะ
ไปลงทางกลางพวก
อืม
เรื่องไรทางกลางเขาฮะ ไม่ได้บ่
ว่าเหมือนรัก
ใครกับพี่ไกล
น้ำเบิดตีเป่งน้ำ ก็ต้องไหลลงตะกะสิ ไอ้ตึกแห้ง
เพราะว่า ให้เป็นน้ำออกก็ดีให้หากมันตื่นนะ เบิ่งคลิปนะ แต่ละแล้วมันบ่อยากแตกก่อ
เบิดมาแล้ว
หมดมือแล้ว
เบิดอีร่างมาแล้ว
ประมาณเนาะ มันก็ชื่อว่าแค่แหละ
เขาว่ามัน เป็นไงว่าไม่ใช่ แว่นแหละเพื่อ มันใหญ่บ้านน้ำมง
มันคงผู้ใหญ่อะไรก็ยังเงิน
เป็นไงใคร
ผู้ใหญ่พายนะ
เป็นไงเรื่องว่าเลยนะเรื่องว่ากล้วยกระเป๋ากระเขาเรียกคนใหญ่
เสื่อม
เออไม่ใช่แว่นเลยล่ะ
นั่นคงเราก็ยังออกเสียออกเลย
มันใครนะ
อันนี้ไร
ไม่ใช่
นี่แหละนั่น
ทำไม
นี่โน่น
อืม
เออนะเขาจะนี้ เดี๋ยวลงมามันกรอบแล้วล่ะ ใช่แว่นได้แล้ว
เขาได้เขาพันนั้น3 เดือนคือดาวาไปจ้ะ
ใช่เลยบ่เฮา
ก็มันเขาถ่วง
พันไทยแล้วของมัน
ใจบ่เขากลางคนก็เลยว่าสิแล้วเนาะ เนี่ยมันจังใช่แว่นเลยใช่ป่ะ
เวียนหน่อยคืออยู่แล้ว
เต้นออกมาก็ออกแล้วใช่ป่ะ ลูกพิน
ถ้ามันก็เป็นหนึ่งอะ
อันนี้ลองกินน้ำนะ
เรียกว่ายัง
มาโคตรมากูเข้าไปนะฮะ
ก็ลองหน่อยหน่อยจะเห็นอยู่น้ำไหม
ใช่
เห็นไหม
ต้นสร้างที่เห็นนี้แหละ
เออเรือนเป็นหอ
นอน
ทางไหนมีระเบียง เป็นเครื่องทางไหนระเบียงของกลางห้อง
เขาไม่ได้สูงนะ
ต่ำๆจะจมมันน้อยแล้วเนาะ
อาจารย์ตุ๊ก
คนต่างประเทศหมดคือยังอยู่
คนลาวเนี่ยที่เขาไปอยู่ต่างประเทศ
ขายเป็นห้อง
พอลงเงี้ยแล้วพอลงเงี้ยไปมันเปิดเบิ้ง
เป็นห้องนะ สามห้อง
มีสองส่วนดิ
อืม
โอ๊ยเกิดเป็นคนกดไอ้มันมายิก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 
จะตีแผ่นฉลาด
ที่ของ สื่อเนี่ย
ขอบนอก เรียนขอบนอกเขาแล้ว
มาพอดู
ตอนนี้ มาเห็ดชกมวยลูกฮะชกมวยลูก ไปจิ๊บจิ๊บลูก ไปซาลาเปาลูกซาลาเปาเห็นอะไร
ขึ้นขึ้นลงลงลง
เขากับเบิร์ดเนาะหาทุ่งใช่ไหมขยะแล้วก็เลยคือ
นี่หน้าที่นี่ตุ๊ก นี่ตุ๊กทั้งหน่อย
ใช่เอ้ยหาทุ่งใช่ไหมมันนะว่ามันเต็มแล้วก็บ่ยัดลูก
เห็นยังไงที่มันเต็มเลยขยะมันจะเหี่ยคือเก่าแล้ว ต้องหาตัวใหม่ใส่
เอากระทางดำมาสิมาตัด
เออ อันดำๆมันใส่ลูกจะเต็ม อันดำใหญ่นั่น
แป้ง ข้างนอกมันอยู่นอก
ตู้นี่แหละไปจูดนั่นกระทัง ไปจูดเฉยๆนะขาดไปถูกเขาบอกหายที่ กินเอาเนี่ยถูก
หายได้ใครกับบุญแล้วว่าทำความผูกเท้าเลย ว่า
ไปเร็ว
หายไป
มุนกล้องไปหาด้วย กด
แต่สาววอคือที่หัวเส
เอาบายบายปลาลุงด้วยค่ะ พอกันคลิปหน้าเด้อปลาลุงเด้อสบายดีขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมอ่ะปิ้งปิ้งบัตรนึงปิ้งปิ้งบัตรนึง
โอ้น้ำหวานมีน้ำหวาน
ปิ้งปิ้งบัตรนึง
มันกินกิน
สวัสดีครับ ปิ้งปิ้ง น้ำคุณหล่อ
เรื่องเขามาก่อน